เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ผมนะครับ เอส คุงเกมเมอร์แซนะครับวันนี้ผมเรามาแข่ง obby กับพี่สาวนะครับก็ตอนนี้พี่สาวเขาไปแล้วนะครับเราจะตามเขาให้ทันได้ครับทุกคนเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับไปโอ้พี่สาวไปแล้วครับดูนู่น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 ครับ ไปครับ ตอนนี้มีคน add มา ไม่ต้องสนใจครับสนใจแค่ว่าตอนนี้ต้องจับพี่สาวให้ได้นะครับทุกคนครับ บอกเลยว่า easy นะครับทุกคนพี่สาวไปแล้วครับพี่สาวไปแล้วครับโอ้ โหไม่ตกด้วย มาแล้วทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่สาวไปประมาณสักสี่ห้า map ก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราก็มาเต้นกันก่อนนะครับ เออก็
เอ๊ะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็วันนี้มีประกาศด้วยนะคะผมคือว่า เดี๋ยวนี้ผมจะไม่ไลฟ์แล้วนะครับเออไม่ไม่ใช่จะไม่ไลฟ์ดิจะไม่ค่อยไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่าคือผมจะทำคลิปมากกว่าจะทำคลิป Roblox กับพี่สาวหรือว่าเพื่อนนะครับ ก็ <coughs> คือผมไม่ค่อยมีเวลา stream ว่างั้นแหละนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมเราจะไป obby เลยนะครับตอนนี้รอพี่สาวไปไกลๆก่อนนะตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่สาวไปไหนแล้วเนี่ย โอ้พี่ไปพี่ไอพี่ไอ
โอ้ยตก
พี่ไอไปพี่ไอไปเร็วจังอ่ะเฮ้ยพี่ผมไปเร็วมากนะครับทุกคนนะครับ
เอ๊ะตกอ่ะ เอ๊ะ
อ้าว เดี๋ยวพี่ผมลืมพี่ผมลืม save นะพี่ผมลืมเหยียบแป้น save อ่ะทุกคนครับดีเลยตอนนี้ผมไปแล้วนะครับ
เอ๊ะ
พี่สาวต้องตามทำให้ผมทันนะครับ ตอนนี้ผมไปแล้วครับไม่รอแล้วครับ
ไม่ตกวะ เอ๊ะตรงข้อความที่เขาคุยกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้ทุกคนว่าชอบฟังฟังเพลงใช่ไหมครับผมจะเปิดเพลง เพลง ผมใช้เพลงนี้ในการ stream ตลอดนะครับทุกคน ผมก็ปิดไปดีกว่านะครับ
ตกอีกแล้วเอ็นมาเล่นด่านนี้ไหมเลย
ไม่งั้น ผมว่าผมน่าจะพูดกับคนไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้คือเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ ไปด่านนู้นเลยทำไมตอนที่เอ็นมานี่มาตกอับอยู่ด่านนี้แหละ
เอ็นเพผ่านไม่ได้สักทีอ่ะ
ไม่ใช่เหรอแล้วเมื่อกี้ใครอ่ะอ๋อ skin หนูพี่ไอเพียบเลย <laughs> ก็ว่าอยู่เลยพี่ไอไปเร็ว ถ้าผ่านไม่ได้เดี๋ยวไปเล่นทันแล้วกัน
อ้าว
โอเคครับเดี๋ยวผมเล่นให้พี่สาวแป๊บนึงนะครับขอเวลาสักนิดนึงนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้เล่นให้พี่สาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้าทำไมไม่กระโดด อย่าเพิ่งตามนะ
ตอนนี้ผมขอตายแป๊บนึง ตอนนี้ผมนำพี่สาวยังไม่ยังพี่สาวยังไม่รู้นะพี่สาวยังไม่รู้ครับ <laughs> ตอนนี้พี่สาวยังไม่รู้นะผม เราจะเงียบๆไปนะครับทุกคนครับ เราจะค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะ ตอนนี้พี่สาวยังไม่รู้ครับว่าผมนำแล้ว พี่สาวยังไม่รู้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะ รอ แล้วพี่สาวขึ้นมาปุ๊บพี่เราก็จะงงว่ามาได้ไงนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับ ผมจะทับ E ดัน โอเค โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ผมโดนนำพี่สาวอยู่นะครับ ทุกคนครับ อันนี้ผมรอไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมโดนนำพี่สาวผมจะตามให้ทันนะครับ โดยการที่ผมจะรีบทำสปีดให้เร็วนะครับ พี่สาวไม่รู้พี่สาวไม่รู้เดี๋ยวเราจะสปีดให้เร็วเลยครับ ไป เราจะทำให้มัน
เห็นนำเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้พี่ผมรู้แล้วนะครับ ก็ไปเลย โอเคปึ๊บ
อุ้ยตกอีกแล้วอ่ะ
ปึ๊บ อุ้ย อันนี้ผมไม่เอาจริงนะครับ มาเอาจริงเลยครับ แต่ผมต้องเงียบนะครับ ถ้าเกิดจะให้ผมเอาจริงเนาะ โอเคผมเดี๋ยวเราเอาจริงกันเลย ไป
เอ๊ะแล้วมันไปทางไหนต่อเนี่ย เอ๊ะ
อะไร
มันไปไหนต่อขึ้นมาแล้วอะ
อุ้ย อุ้ย โอ้เบียร์ทำไมเอ็ดตายอ่ะ
ไม่เกี่ยวเลย อ้าว
อ่าเดี๋ยวผมจะรอนะ เพราะว่าเอรู้ว่าตรงนี้ยังไงพี่ก็ผ่านไม่ได้ ถึงผ่านได้ก็นาน ด่านเนี้ยมันต้องสุ่ม แต่ผมมีทริคนะครับทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราจะรอ <coughs> พี่สาวนะครับ เราจะเอาบี้กลับ
เฮ้ยอย่าดันดิ
เอา <coughs> เฮ้ยพี่มาแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราจะเอาบี้กลับ เอ้าเออลืมไปมันกระโดดผ่านไปไม่ได้ โอ้ my god เซเลน ใครอยาก add พี่สาวไปนะครับ add มาได้เลยนะครับ I L Y I เอ้ย L ดูตามเนี้ยอ่ะผมสะกดไม่ถูก I I L Y
โอ้ย
J M แล้วก็หนึ่งสามนะ ใครสะกดไม่ถูกแหละครับ ถ้าสะกดไม่ถูกนั่นมันอนุบาลเท่าไหร่เอง เอ้า เดี๋ยวไว้เล่นครับ วี ไอ พี ก่อนนะครับ ยากเลยเนี่ย save ก่อนนะ ยังไม่ได้เหยียบที่ save
เอาจริงเหรอ เอ๊ะ มาเล่นในไพ่ก่อน เอ๊ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเอสบอกทะ เอง
สีไหน
เดี๋ยววันนึงสิกำลัง
ไม่ถูก
โอเคพี่มาพี่ไอ้สีเขียว แล้วก็ สีนี่ <laughs> ไปได้ไม่รอแล้ว รู้สึกว่าตรงนี้มันกระโดดได้เออ
สีไหนนะเอสเอา
สีแดงกับ เอ้ยใช่แล้วบอกสี <laughs> โอ้ my god มันชักหลาดจ้ะสีเหลือง เอ้ย สีเขียว แล้วก็สี น้ำเงิน หรือเขียวอะเขียว แล้วก็น้ำเงิน ตอนนี้ผมจะไม่เล่นให้พี่สาวนะครับ คือพี่สาวต้องทำเองนะครับทุกคน ไม่งั้นจะเป็นการให้ผมแบบ ผมก็จะแพ้นะครับทุกคนครับ เอ้า โอ้ตกใจคิดว่าพี่ไอ
ทำไมมันกระโดดไม่ได้อะ
โอ้ผมตกใจคิดว่าพี่ไอว้ามานี่ skin เหมือนเปียบเลยนะครับทุกคน อุ้ย โอ้โห คนที่สามก็มาพี่ไอ มีทั้งนี่ครับเมาส์ผมนะ
เฮ้ย
ทั้งนี่ทั้งนี่เลย
ไม่ได้โว้ย
เนี่ยผมใครที่เจอผมนะก็อยากลืมคลิกซ้ายแล้วกด follow ผมเลยนะ อ่าสมมตินี่คือผมนะ แล้วก็กด อ๋อไม่ไม่
โอ้ยกระโดด
ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันเขาจะกด follow ไม่ได้นะ อุ้ย โอ้คิดว่าพี่ไออีกแล้วทุกคน อ่ะฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้พี่ไอนะครับ อันนี้ให้ครั้งสุดท้ายแล้วนะผมจะไม่ให้เล่นให้พี่ไอแล้ว
ไม่ขอเลย
ไม่อยู่ด้านหลังไม่ได้มาอยู่นี่
มันจะทำไม
แล้วพี่ไอจะอยู่ที่นี่ตลอดกาล ว่าทำไมพอพอพี่ไอไม่อัดมันลื่นจัง
แล้วมันต้องกระโดดไปอย่างนั้นนะ
เอ้ากระโดดนี้ก็ โอเคผมก็เล่นไม่ให้เล่นให้พี่ไอนะครับ คือคนเมื่อกี้ที่ เล่นน่ะ คือผมเองนะครับ อย่าไปบอกว่าพี่ไอเก่งนะครับ คือผมเอง ผมจะโดนที่ทุกคนดูนะครับ ผมก็จะตายไปอยู่ด่านหนึ่งเลยอ่ะ โอ้โห ดูพี่ผมนะครับ เอ้า โอ้โห ร่างกายแหลกเหลว เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าว ว้าว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห พี่เก่งมากครับ โอ้ย สุดยอดเลยนะทุกคนครับ โอ้ย ไปแล้ว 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 ว้า โอ้โห เอ้ย เอ้า ขาอยู่เลยครับทุกคนครับ อุ้ย ดูขาครับ ดูขา เอ้า
ค่อยๆละกันเอ้าอะไรวะ โอ้โห
โอ้ย อุ้ย อุ้ย แล้วพี่ก็จะตายอย่างอนาถนะครับ ดูครับ ดูครับ ดู คนดู
โอ้ย
เหยียบไปสิ อ่ะผมจะ เดี๋ยวผมจะทำ ว้าว ตอนนี้ผมตั้งใจมากนะครับ พี่ผมตั้งใจมาก อุ้ย เป็นโรคเหรอเอ๊ะ โอ้ย เหยียบหัวไปสิ <laughs> เมื่อไหร่ผมจะได้ไปด่านนี้เนี่ยทุกคน จะให้ไปก่อนไหมครับ ให้ไปก่อน ไปแล้ว ผมไปแล้วนะ ไปปิดทางโอ้ ผมว่าถ้าเกิดผมไม่เล่นให้อ่ะ เป็นปีก็ไม่ผ่านครับผมทุกคนครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พี่มีฝีมือระดับหนึ่งเลยนี่ครับทุกคนครับ อ่ะดูนะ อันนี้ผมเก่งมากครับ ผมหลับตาดูนะดูนะ
เอสไปอยู่ตรงอื่นดิเพราะเอสมาเพโชคร้ายอ่ะ
นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปที่ด่านอื่นใช่ไหม โอเคนะผมทุกคนนะครับ พี่ผมบอกว่าพอผมอยู่ด่านนี้นะครับ พี่ผมจะโชคร้ายหรือแบบทำให้ตัวเองอ่อนขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะผมนะ เราจะหนีพี่ให้ไกลที่สุดที่ทำได้ เอ้า อ๋อ ก็ว่าอยู่แม่โอ้ยพี่ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ นี่ขอลัดไก่หน่อย ตอนนี้พี่ผมกำลัง ไม่รู้ว่าจะไปยังไงดี ถึงทำการทุบ ที่นอนเลย อ่ะดูนะผมจะเดินแบบนี้คือมันแบบก็แค่เดินอย่างนี้ครับผมจะเดินแบบหลับตาอ่ะดู เอ้า โอ้ยมันก็ง่ายอะตาย นั่นครับ I play with sister นะ I แหมมัวแต่พิมพ์นะครับทุกคนครับ
เอ๊ะ หนูบอกเขาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรับรู้ถึงความกากพี่ไอ้อะดิ
เอา เขาอาจจะรู้นะว่าพี่ไอซ์ไม่เคยเล่นนะครับหน้าผมจะไปเลยนะครับ
โอ้
เรือทักษะของผมนี่มันร้ายจริงนะครับคือแบบ ไม่ เออไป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  เห็นไหมครับความเป็นยูทูบเบอร์มันไม่ง่าย เพิ่งยิงด่านนั้นเองเหรอ
แล้วหล่อนมีปัญหาอะไร
ผมจะลองกระโดดตรงนู้นครับ โอเคผมได้ใครชอบคลิปนี้ตุ้ย ยังยัง ผมจะตาม ทุงกี้ให้ทันนะโอ้ โห ไปไปไปผมจะตั้งใจเล่นแล้ว โอเคผมเดี๋ยวเงียบแป๊บนึงนะ โอ้มันจะพอสลาแก ฟ้าเลสนี่มันเงียบตรงไหนนะทุกคนครับ อุ้ยมาแล้ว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  ไปหาพี่ไอได้ว่ะ ไปจะไปถ่ายรูปกับพี่ไอทำปก ผมว่าไอจะผ่านไปหาพี่ไอได้นะ เพชรก็ตายมันไม่น้อย เฮ้ยแต่มันก็ easy อะนะ โอ้ผมลืมนะคะว่ามันต้องนี่โอ้โธ เดี๋ยวนะครับแล้วผมผมจะไม่ทำปกแล้วนะครับผมจะ reset ไปเลยเนาะ ตอนนี้พี่ผมน่าจะอยู่ตรง แป๊บนึงครับ คือพี่ผมเพิ่งผ่านนี่นะ น่าอยู่ตรงนู้นไหมไม่ตรงนั้น ใช่เลย ใช่เลย พี่ผมอยู่ตรงนั้น โอเคอ้าวมันก็ทางเดิมเนี่ย โอ้ my god นี่มันอีเลย โอ้ my god เอ จี
เวน
ตอนนี้พี่ผมหัวร้อนแล้วก็กำลังจะออกจากเกมนะครับ
ไปที่ใครอ่ะ
มิ้น
มันต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ
เอ้ยผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมี อี พี สองแน่นอนนะครับ อี พี นี้อุ้ยไม่เอาดีกว่านะครับทุกคนครับ ผมเล่นมุกนะครับ จริงๆจะถ่ายให้มันจบจบไปเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ผมแบบว่าขอหยุดพักก่อนก็ ไม่ว่ากัน นะครับ แต่ยังไงผมก็ชนะพี่สบายอยู่แล้วนะครับ คือใครชนะคือตัดจบเลย โหนี่คือโคตรยากเลย นั่นไงผมว่าแล้ว อันนี้ผมรู้ทริคครับทุกคน ผมรู้ทริคมากผมรู้ ไปตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปกติมันจะไม่ใช่อย่างนี้ไงทุกคนครับ คือมันจะไม่ยาวเลยอ่ะ โอ้โห ขนาดกระโดดผมยังนี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เอา เอา เฮ้ย คืออีอย่างวะทุกคนครับ แป๊บนึงนะครับทุกคนครับ เราจะพิมพ์ไปนะครับทุกคนครับ โอ้ย พิมพ์อย่างนี้เนี่ยมันตลกจริงๆครับทุกคนครับ <laughs> ไปหนึ่งตับ อืม โอเค อ้าว ตกลงยังไงนะ คือตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ ผมก็ไปตรงนี้ก็ถูกเลย มันทำไมเมื่อกี้ผมตายอ่ะ มันจะมีการแหลกนิดนึงนะครับ เออ จริงๆผมรู้แหละว่าตรงนั้น แต่ผมมันตายผมก็เลยเปลี่ยนทางแล้วมันแบบ มันก็ตาย ผมก็งง เอ้ย หรือเมื่อกี้ผมเดินผิด สรุป easy ตอนนี้พี่ผมยังอยู่ด่านเดิมอยู่เลยมั้งนะครับ ฟิก ผมงงจริงๆนะมันไม่ผ่านสักที ไม่ใช่ผมนะครับพี่ ทำไมพี่ผมไม่ผ่านนะคะทุกคนยังอยู่ด่านยี่สิบอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะบินไปหาพี่นะ โดยการทับไฟล์ ไม่ได้หรอ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พี่ครับ ไปสัมผัส map ที่ผมสร้างนะครับ ทุกคนครับโอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไปตรงครีสนะครับ พี่หยองเลยพี่ไอ้ เนี่ยผมผมจะ เข้าไปเล่นเลยนะครับ เคแป๊บนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ
ออกทำไมไม่ออก
ไม่ได้เดี๋ยวดูว่าแบบเดียวสร้างดีไหม
ไม่เอา ฉันทำมาเรียนเล่นอยู่ไม่เห็นเหรอ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตัดจบคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะโชว์แมปที่ผมสร้างด้วยนะครับ อันนี้คือยังเป็น demo นะทุกคนครับยังเป็น demo อยู่ ก็จะมีตู้นะครับคือนี้จะเป็น อ่า มันจะเข้ายากครับคือเล่นได้ต่ำเล่นเต็มสองคนนะครับ ซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี ห้าสิบบาทไม่รู้จะเซิร์ฟทำไมอะ เล่นคนเดียวมันหลอนนะต้องเล่นสองคนมาก เนี่ยผมจริงๆอะที่จะเข้าตู้เนี้ยต้องให้คนหนึ่งเนี้ยถือเทียนและอีกคนหนึ่งก็ไม่ต้องถือเทียนนะครับผมจะไม่ถือเทียน แล้วก็เข้าไปนั่น มันเข้ายากนะ คือมันต้อง ต้องไม่ถือเทียนมันถึงจะเข้าได้ หรือเข้าได้ ขนาดคนสร้างยังเข้าไม่เป็นเลยโอเคอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ นี่ไงว้าอุ้ยตกใจอุ้ยออกแล้วครับออกแล้วครับทุกคนครับผมจะออกแล้วออกไปสิ เคมออกมาได้แล้ว อันนี้คือเป็น spoil นะครับ spoil เดี๋ยวจะมีอัปเดตมากกว่านี้แน่นอนครับทุกคน อ่าผมให้ดูแค่นี้ครับเป็นเออเรียกว่าอะไรนะเป็น อ่าเป็นแบบ มันจะพูดยังไงดีอ่ะโอเค แกผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคือเนี่ยมีสี่สิบสี่คนแล้วและคือห้าสิบเนี่ยผมจะดีใจมากนะครับผมจะมีกิจกรรมห้าสิบซับแน่นอนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บายสวัสดีครับ <gasps> บายครับทุกคนครับต้องจากลากันอีกแล้วบาย